ล้ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยอับดุล
อัพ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 ผม ใจ
ถามอะไรตอบได้
ครับได้ครับ
หญิงรู้จัก
รู้จักอยู่
ชายรู้จัก
รู้จักครับ
ล้อที่ผมถืออยู่ในมือนี่ล้ออะไร
ล้อจักรยานแน่นอน
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เราอยู่ร้านจักรยานก็ต้องไปล้อจักรยานสิครับ
จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ช้าอุอาแต่ก็ made in Thailand
อันนี้ล้ออะไร
อันนี้นะครับจะเป็น Zipp 858 NSW นะครับ เป็น top line ของ Zipp นะครับ อันนี้จะเป็นปีเก่ากว่านะลูกปืนมันจะเป็นสแตนเลสนะครับ เดิมจากโรงงานก็ลื่นอยู่แล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่สะดุดตาก็คือความไม่เสมอของขอบนะครับ นี่นะ มันจะมีคลื่นตืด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  NSW 858 นั่นก็คือ ความสูงต่ำนะครับของขอบล้อจะไม่เท่ากันครับ 85 แล้วก็ 80 นะ นี่ แล้วก็สำคัญครับข้างใน ทำไมฟรีขาไม่ดังนี่เขาจะเป็นระบบแม่เหล็กนะข้างในครับ ข้างในนี้จะเป็นระบบแม่เหล็ก จะเป็นแม่เหล็กขั้วบวกขั้วลบนะครับ
หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนเล้าลาน
<laughs> อะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างให้ความ smooth นะครับ เวลาที่เราฟรีขาแล้วก็คลิกค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนใหญ่จะใส่อยู่ในรถไตรนะอยากรู้อะไรหยิบมาเลย
อันนี้สวยดี อับดุล
ครับ
อันนี้อะไร
จักรยานรู้จักมอเตอร์ไซค์ก็พอรู้จักครับ อันนี้เป็นล้อจักรยานครับ
อีกแล้ว
อันนี้ DT Swiss 1400 ARC นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะ คือตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปเขาจะใช้ชื่อ SP Line เนี่ยนะครับ ก็คือตัวดุมตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับ ลูกปืนก็จะเป็นลูกปืนเหล็กนะ ซึ่ง DT Swiss เขาโดดเด่นอยู่แล้วครับ คือเป็นแบรนด์ผู้ผลิตก็คือหน้าตาจะดูเรียบง่ายนะครับ แต่ดูแบบหรูหรานะ อันนี้เป็นตัวรองท็อปครับสิ่งที่ต่างจากตัวท็อป 1100 ก็คือตัวดุมนะครับ แล้วก็ซี่ลวด แล้วก็ขอบล้อนะครับ
ซี่มันเป็นซี่อะไร
อันนี้เป็นซี่แบรนด์ครับ เป็นซี่ของ DT Swiss เลย ซึ่งแน่นอนครับ DT Swiss เขาเป็นผู้ผลิตอยู่แล้ว ตั้งแต่ดุมซี่ลวดขอบล้อนะครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ขอบสูงประมาณนี้อยู่ในรถ aero นะครับ หรือว่าในรถไตรนะ อันนี้จะเป็นดิสเบรกนะ เป็นระบบ center lock ครับ รุ่นใหม่รุ่นใหม่
อันนี้เฟี้ยวอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะอับดุลนี่อะไร
อันนี้เป็น product ส่งออกราชบุรีนะครับ
ฮะ
ฝาโอ่ง ไม่ใช่ อันนี้คือล้อคาร์บอนครับ Xentis นะ คือความเจ๋งของ Xentis เนี่ยคือเขาไม่ใช่ฝาโอ่งนะเขาเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวก้านนี้ตัวแผ่นเรียบๆตรงนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลัง จะเป็นชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญครับเป็นงาน handmade ออสเตรียนะ ก็คือตัวนี้นะครับจะมากับลูกปืน Ceramic Speed นะครับค่อนข้างลื่นมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวคลิกค่อนข้างละเอียดนะ ขี่ตามมันจะได้ยินเสียงเลยว่าเสียงล้อโอ้โหมันวุ้ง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 เปลี่ยนเกียร์ทีป้งป้างป้งป้างดังมากนะครับ เพราะว่าเสียงที่มันดังเพราะว่าเขาไม่มีซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดมันจะคอยซับเสียงเวลาที่มันกระแทกกับดุ้ม ผ่านตรงนี้ไปถึงขอบล้อ อันนี้ไม่มีซี่ลวดครับ มันจะปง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 เวลาเปลี่ยนเกียร์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ฝาโอ่งนะครับ <laughs> อยากรู้ว่าไหนถามเลย
อันนี้ฝาอะไรวะเนี่ยโอ้ยเบาว่ะ อับดุลไอ้นี่อะไร
ครับผมอันนี้นะครับคล้ายๆอันเมื่อกี้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้เรียกฝาโอ่งนะ อันนี้จะเป็น DT Swiss ARC 1100 นะครับ ยอดนิยมนะ ตอนนี้ก็หายากนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ DT Swiss นะครับผม นี่ Center Lock Disc Brake นะครับ มีรูเติมลมตรงนี้นะครับ ปัญหาของคนเติมลม Disc Brake จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้มือหนึ่งจับ วาล์วมือหนึ่งเติมลม หรือไม่ก็ให้เพื่อนช่วยจับแล้วเราก็เติม หรือไม่เราก็จับแล้วให้เพื่อนเติมนะครับ อันนี้คือ DT Swiss นะครับ ก็คือจะเป็นล้อดิสนะฮะ ยอดนิยมด้วยตัวระบบคลิกนี่ เขาชื่อว่า Ratchet EXP นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นสปริงนะครับ ดันตัวคลิกนะฮะขบกันแกรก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 ไป ตอนนี้ค่อนข้างละเอียด ฟรีขาทีรู้เลยว่าล้ออะไร โอ้เนี่ยมาแล้วตามหลังแล้ว DT Swiss แน่นอน เสียงลั่น ข้อดีของ EXP นะครับ Ratchet EXP ของเขาเนี่ยคือคลิกละเอียดนะครับ ฟรีขา แล้วเมื่อเร่งต่อปุ๊บติดเลยติดเลยติดเลยนะ ติดเท้าดีมาก แต่บอกว่าน้ำหนักเบามากนะครับ ใครที่ใช้อยู่นะฮะ จะรู้ดีว่ามันเป็นล้อที่ไหลมากนะ เหมือนเราขี่จักรยานอยู่แล้วมีใครมาผลักอ่ะ เนี่ยแน่นอน อย่างซิ่งบอกเลย
อับดุลถ้าผมทำหลุดมือเป็นไงเนี่ย
ก็ วิดีโอนี้จะถูกคัดทันทีครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเพื่อหาเงินมาซื้อครับ
เฮ้ยโลโก้คุ้นๆเลยเหมือนเคยเห็นอยู่บ่อยๆอับดุลไอ้นี่
ครับผม อันนี้คือ Envy นะครับ Envy ที่ไม่ใช่ Apple Envy นะ อันนี้คือ Envy เป็นล้อ Disc Brake นะครับ ตัวนี้ขอบมันจะมีคู่หน้าด้วยนะ อันนี้เขาจะชื่อรุ่น 7.8 ครับ Envy SES ตัว 7.8 เนี่ย SES ที่เป็นตัวท็อปครับ รุ่นใหม่ 7.8 ก็คือหน้า 70 หลัง 80 นะครับ จะเป็นล้อสูตรใส่รถไตรรถ TT ตัวนี้จะเป็นดุม Chris King นะครับ ดุม Chris King ที่ใคร มาจากสาย Mountain Bike นะ หรือว่ารถ Touring นะ สมัยก่อนเราจะใช้กัน Chris King นะ คือเนี่ยเสียงมันจะ เนี่ย ค่อนข้างสุขุมเรียบร้อย คือ Chris King เนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของวัสดุแล้วก็กลไกข้างในนะครับ ก็คือ บางคนเนี่ยเคยเห็นแบบว่าแทบไม่ service เลยนะครับ ลูกปืนไม่พัง ข้างในไม่พัง แต่ว่าดำอย่างเดียว น้ำมันมันจะดำดำดำข้างในนะครับ แต่ว่าความลื่นเนี่ยโอ้โหคือที่สุดฟรีขา ไง คลิกละเอียดเสียงไพเราะที่สำคัญครับ ก็คืองานดี finishing ดี สีดี โทนดีนะครับ ระบบดีนะครับสมัยก่อนดุมเขาซื้อแยกกันเปล่าๆเนี่ย ชุดเนี่ยประมาณ มี 50,000 นะสมัยก่อนนะครับชุดดุมเนี่ยหน้าหลังเนี่ยอาจจะเกินด้วยตอนนี้อันนี้เป็นเซรามิกด้วยนะครับ ENVE เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับรถไตรสายจบ 7.8 นะก็คือคู่เดียวเที่ยวทั่วไทยไปได้กับรถไตรแต่อาจจะหนักนิดนึงครับแต่บอกเลยว่าซิ่งมากอันนี้เป็น handmade ด้วยนะ
อืม
handmade อเมริกาครับ handmade USA
โอ้ยอันนี้มันแปลกๆมันมีแบบ มันมีรอนอย่างนี้เนี่ยมันคืออะไรวะอันนี้อับดุล
เฮ้ยตัวนี้ตัวจ้าบเลย อันนี้คือ fast forward ครับ ใครที่เคยเห็นในรถ track นะ ใน fixed gear นะ สมัยก่อน FFWD เฮ้ยล้ออะไร โอ้โห แชมป์บ่อยจัง FFWD ก็คือ fast forward นะครับ fast ก็คือเร็ว forward ไปข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ เนี่ย ไอตัวขึ้นคลื่นเนี่ยครับ ก็คือเขาจะทำออกมาเนี่ยนะ อันนี้คือ F6 ก็คือขอบ 60 นี่ F6 มันจะมี F3 F6 F8 แต่ไม่มี F12 F16 นะครับ ไม่มี ล้อยอดนิยมเหมือนกันนะ Fast Forward ตัวนี้เขาจะใช้ดุม DT Swiss 240 นะ
อืม
ก็คือเป็นตัวนี้จะเป็นตัวลูกปืนธรรมดาอยู่ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวโอเค ล้อลอนๆเนี่ยค่อนข้าง aero นะครับ แล้วก็จะมี F8 F9 อะไรของเขานะ ก็เป็นขอบสูงใส่รถไตร อันนี้จะเป็นล้อสูตรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นขอบสูงล้อ disc ด้วย อันนี้เน้นในเรื่อง control นะ ใส่ล้อหน้าครับ Handmade in Holland นะ ใช่ อันนี้ครับ แต่ว่าดุมก็เป็น DT Swiss นะ
ส่วนมากล้อแพงๆนี่มัน handmade หมดเลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ handmade ครับ ก็คือด้วยการมาวิธีการผลิตนะครับ คาร์บอนจะเป็นชิ้นเดียวนะครับ ก็เรียงเขาจะเรียง layer ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ทุกอันเป็นชิ้นเดียว มันจะไม่เหมือนล้ออลูมิเนียมที่มันเป็นเหล็กอลูมิเนียมเส้นนะเขาก็มาดัดให้เป็นวงกลมแล้วก็เชื่อมนะ พอมันเชื่อมเนี่ย มันจะมีเกิดความไม่แข็งแรงขึ้นนะครับ เวลากระแทกตกหลุมหรือการดึงล้อให้ได้ balance นะ ซึ่งล้อคาร์บอนเขาจะเรียกเหมือน monoblock monocoque อะไรเงี้ยครับ ก็คือ mono ก็คือหนึ่งนะเป็นชิ้นเดียวอะไรเงี้ย เขาจะทำอย่างนี้ออกมา เพื่อให้ล้อมีความกลมได้ศูนย์มาตรฐานแข็งแรงนะครับ
โอเคอันนี้อย่างจ้าบเลยดู เฮ้ยเบาอีกแล้ว โอเค โม่สีทองด้วยที่เท่ว่ะมีลวดลายอับดุล
ครับผม โอ้โห อันนี้ตัวจี๊ดบอกให้ เราเริ่มจากชื่อดุมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะล้อมันคือคาร์บอนนะ ดุมอันนี้คือดุม Tactic นะครับบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินดุม Tactic แต่ความจี๊ดนะของดุมเนี่ย เอาเสียงก่อน
โอเค
เมื่อกี้เราได้ยินเสียง DT Swiss ใช่ไหมครับ Ratchet EXP อันนี้ระบบคล้ายๆกัน ดุม Tactic นะครับ หลักๆเขาจะเป็นอลูมิเนียม high grade นะครับ แล้วก็แกนนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียม high grade เช่นกันนะ แล้วก็จี๊ดกว่าเห็นสีทองนี่ไหมครับ ไอ้สีทองนี่ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ
คือ
ไทเทเนียม
โอเค
แล้วก็finishing เขากริบมาก คือตอนจับอาจจะต้องนิดนึงนะ
อืม
เนี่ยคมมาก
อืมอืม
คือ finishing ค่อนข้างละเอียดก็คือพูดง่ายๆคือ กระบวนการผลิตแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเขาค่อนข้างเฉียบนะคมกริบก็คือเป็นไทเทเนียม CNC ขึ้นมาเป็นดุมเป็น freehub อันนี้นะครับแล้วก็ peak กว่านี้ครับข้างในนี้เป็นลูกปืนเซรามิกนะ คือความลื่นเนี่ยลื่นมากครับแทบไม่มี clearance ของลูกปืนที่มันจะคลอนเลยนะคือมันเป็นความแน่นพอดีที่ไม่บีบลูกปืนมากเกินไปครับจึงเกิดความลื่นสูงสุดนะ โอ้โหเสียงเพราะมาก
อื้อหือ
แจ๋วกว่านั้นคือพรินสตันนะครับปกติเราเห็นเป็นซี่ลวดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยรอบวงเลยข้างในล้อเนี่ยครับมันไม่มีรูสำหรับใส่หัวลวดนี้นะครับมันจะไม่มีรูใส่อันนี้เข้าไปนะเพราะว่าตอนขั้นตอนการผลิตอ่ะเขาจะเอาไอ้หัวลวดอันเนี้ยครับ ใส่เข้าไปในวาล์วลมตรงนี้นะ
โอเค
เขาจะเอาหัวลวดอันเนี้ยใส่เข้าไปในวาล์วลมเนี่ยแล้วก็แม่เหล็กดูดโผล่มาทีละอัน
โอ
ทีละอัน้ทีละอันทีละอัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซี่ลวดขาดอันนึงนี่ถอดวาล์วถอดยางถอดหมดเลย <laughs> แล้วก็ต้องเอาหัวลวดเนี้ยใส่เข้าไปในวาล์วครับแล้วก็แม่เหล็กดูดเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในคาร์บอน1ชิ้นนะครับถ้าเกิดเรามีรูที่เจาะเยอะมากเท่าไหร่นะครับความ balance ความกลมน้ำหนักที่จากวงกลมเนี่ยโอกาสที่มันจะเสียศูนย์มีมากขนาดนั้นเพราะว่ารู1รูเจาะเนี่ยเข้ากับว่า1รูเจาะนั้นจะมีความเสี่ยงที่คาร์บอนจะฉีกด้วยเรื่องของความแข็งแรงนะครับแล้วก็รูที่เจาะไปนะบางทีอาจจะเจาะไม่เท่ากันน้ำหนักหายมันเป็นที่มาของ weight balance ที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับล้อวงหนึ่งเรื่องสำคัญเลยคือความแข็งแรงนะ
อืม อืม
อันนี้คือสุดๆแล้วนี้ใส่เป็น tubeless นะครับจะบอกว่า Princeton นี่เป็นงานพรีเมียม luxury อีกหนึ่งอันเลยนะครับด้วยดีไซน์สีโทนนะครับคือทุกอย่างลงตัวมากแจ๋ว
แพงป่ะแพงป่ะ
นะฮะโอ้โหจี๊ดอยู่ว่ามันมี140,000อะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้ย
คู่หนึ่ง
เอาไปเก็บก่อนดีกว่า
ใช่
อันนี้ก็พินตันเอ้ยดูเหมือนกันเลย อับดุลนี่ก็พินตันเหมือนกัน
เอ้ยอันนี้แจ๋วจี๊ดเหมือนกันครับเมื่อกี้เราพูดถึง Princeton นะอันนี้ก็ Princeton แล้วมันต่างกันไงสีเหรอไม่ใช่อันเมื่อกี้เราลืมบอกครับว่ามันคือซีรีส์5550นะก็คือความสูงของขอบไม่เท่ากันอันนี้จะเป็น6560นะครับขอบมันจะสูงกว่านิดนึงแล้วเด่นๆเลยคือสีเราจะเห็นอันเนี้ยเป็นสีขาวสีทองสีดำสีเงินสีชมพูสีเขียวสีฟ้ามีสีน้ำเงินด้วยนะคือสีมันจะเยอะมากอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับมันคือสีที่
อืม อืม
paint มาจากโรงงานเลย
อ๋อ
เช่นเดียวกันครับกระบวนการผลิตอันนี้ก็แจ๋วเหมือนกัน
อืม
คือรูมันไม่มีเจาะตรงขอบตรงนี้นะจะเอาซี่ลวดใส่ก็ร้อยเข้าไปในวาล์วลมตุ๊ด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 เหมือนกันดุมแท็กติกเสียงลั่นๆเหมือนกันนะ
อืม เหมือนกันกันเมื่อกี้
โอ้
โอ้โห
หวานเจี๊ยบเลย
โอเคระวังบาดมือ
ใช่แจ๋ว
อันนี้ก็ปินตัน
อันนี้นะครับก็คือ Princeton นะ อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ใหม่ล่าสุดล่าสุดจริงๆอ่ะเพิ่ง
อ๋อ
landing จากเครื่องบินมาไม่นานนี้นะ อันนี้จะเป็นชื่อ Mark นะครับ Mark 7580 นะ 7580 มาจากอะไรครับ มาจากขอบนะครับ นี่ 75 80 เนี่ย ขอบที่มันเว้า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 มีมัดกล้ามตรงนี้นะ
อืม
โห สุดจัดบอกให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น wing เป็น airfoil อะไรอย่างนั้น อะไรประมาณนั้นนะ คือมันช่วยเรื่อง aerodynamic นะ แต่ที่สำคัญคือล้อเนี่ย ไม่มีซี่ลวดนะครับ ความแข็งแรงจึงแบบแข็งมากสถานมาก อันนี้ดุม อันนี้ทำให้ใหญ่กว่าเดิมเลยนะ เหมือนเป็นดุมมอเตอร์ไซค์ใหญ่ๆอ่ะ จุดรับแรงกว้างขึ้น กล้ามใหญ่ใช่ไหม แขนใหญ่ขาใหญ่ ตัวล้ออันนี้จะได้เรื่องของความ aerodynamic ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็คือค่อนข้างดีมากเลย เพราะว่ารูเมื่อกี้เราพูดถึงล้อซี่ลวดใช่ไหมมันจะมีรูเจาะ
อืม
อันนี้ไม่มีรูเจาะครับ ทั้งล้อมีอยู่2รูก็คือรูเนี่ยวาล์วลมมันเนี่ย ข้างล่างขึ้นมาข้างบนแค่เนี้ยแจ๋วสุด กระบวนการผลิตก็เป็น monocoque เช่นกันเป็นคาร์บอนชิ้นเดียวรวมกันหมดเลย
อืม
คือถ้ามันหักก็พังไปเลยครับ
handmade เหมือนเดิม
handmade เหมือนเดิม อันนี้ก็ Princeton เหมือนกัน ชื่อรุ่นเบลอนะ Princeton เบลอเลย Princeton Carbon Work Blur 633 นะ V3 เวอร์ชัน3เนี่ยจะปรับปรุงเรื่องตัวแกนแล้วก็ระยะ clearance ของลูกปืนเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ความลื่นสูงสุด
อืมฮึ
ปรับ adjust preload ได้ที่แกนลูกปืนนะ เนี่ยเราจะไปดูตัวเล็กๆตรงเนี้ยมันจะมีเขียนอยู่
อืมฮึ
V3 V2 อะไรเงี้ยเบลอ ตัวเนี้ยขอบมันกว้างมากเลยนะครับ ใส่ยางแบบยาง30 สวยๆ แต่จริงๆ สเปคเขาให้ใส่ประมาณ 28 แต่จริงๆใส่ 30อะลูกค้าบอกอุ้ย 30 ดูสวยกว่ามันยาง
แน่นๆเลยนะ
เหมือนยางมอไซค์เลย อันนี้ใส่
อืม
P Series เอ้ย P Zero ไม่ใช่ P Series P Series นั่น
อืม
Cervelo
เนี่ย
Pirelli P Zero นะครับ เป็นตัว Racing นะ RS Tubeless ขอบ 30 จี๊ดสุดๆ
อะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะ ใบพัดเครื่องบินอะ turbine เหรอ
อ๋ออ๋อ turbine เออเหมือนเลย
อันนี้อยู่ข้างหน้า อันนี้ก็คือ Xentis นะ เป็น Mark 3 นะ Mark 3 ก่อน Superlight ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นประมาณเวอร์ชันเก่าหน่อยครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นคาร์บอนแบบ pure ๆนะ handmade ฮอลแลนด์เอ้ย ไม่ใช่ handmade ออสเตรียฮอลแลนด์นั่น
อืม
Fast Forward เริ่มงงก็ถามเยอะวันเนี้ย
เออเดี๋ยวมึงนะกูก็งงกับมึงมึงจำหมดได้ไงเนี่ย
ก็ทำไปก็ดูไปพูดผิดพูดถูกไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ทำมาก็เยอะครับ แต่ความรู้อาจจะสลับไปมานิดนึงนะ พอดี Google เน็ตไม่ค่อยดี ตัวนี้จะเป็น Mark 3 นะ ก็คือตัวนี้จะเป็นคาร์บอนชิ้นเดียวหมดเลย
อ่า
handmade นะ ก็คือสังเกตดีๆครับ มันจะค่อนข้างเหมือนแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งอะวางมา แล้วก็แต่ละอันน่ะความเป็นระเบียบของเส้นใยคาร์บอนเขาจะมี pattern เลย มุมนี้จะไปด้วยกัน มุมนี้จะไปด้วยกัน มุมนี้เป็นจุดต่อต้องมาด้วยกัน คือทุกมุมทุกลายมันจะไปด้วยกันหมดเลยครับ
ทำไมมันต้องมี
มันเป็น airfoil เหมือนปีกเครื่องบินไงครับปีกเครื่องบินถ้ามันเรียบไม่ใช่
อ๋อ
aerodynamic ที่สุดนะ
อ่า
มันจะมีไอ airfoil ตึ๊ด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 เนี่ยในความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยในการทำให้อากาศวิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งผ่านจากแผ่นเนี้ยให้เร็วที่สุดเนี่ยเช่นเดียวกันเหืมือนไอ้ริ้วๆตรงเนี้ยครับ
อ ม อืมอืม
มันทำให้เกิดมีกระแสแปรปรวนในระหว่างหน้าสัมผัส เพื่อให้อากาศผ่านไปด้วยรวดเร็วนะ
เค
ทุกมุมทุกเบ้าส่วนโค้งในดีไซน์ มีผลหมดนะ
ล้อหน้าเป็นล้อที่ต้องใช้ในการแบบ handling อ่ะ
ใช่
ถ้ามันแบบมันกินลมจากด้านข้างไหมถ้ามันเป็นก้านขนาดเนี้ย
กินครับ
กินใช่ไหม
แต่ว่า เหมือนเมื่อกี้ที่บอกเราบอกว่าผิวเรียบเนี่ยอาจจะไม่ได้ aero ที่สุดอันนี้แหละครับ
อ่าอ่า
ตัวช่วยเวลาลมข้างใช่ไหมมันจะปัดผ่าน
อ๋อ
มันจะไม่ใช่แบนๆเฉยๆนะมันจะเป็น
อ่าอ่า
เนี่ยมันจะเป็นทรงหยดน้ำ
อืม
นะแล้วตรงเนี้ยช่วยลมข้างกระจายออกกระจายออกจากฝั่งนู้นจากฝั่งนี้ตรงนี้
อ๋อ
turbulence ในรอบวงคือมันเคลียร์ turbulence ในล้อออกไปได้เร็วไงใช่
อ่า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  นี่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 อันนี้อะไรอ่ะ
Aero Coach นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ AEOX
อ่า
Air ออกก็คือ
แอะ
ช่างทำประตู Air Leak ออกไม่ใช่นะครับ ก็คืออันเนี้ยหลักๆแล้วโครงสร้างเขาข้างในจะเป็นเหมือนล้อซี่ลวดนะเป็นขอบคาร์บอนนะครับมีความแข็งแรงล้อสามารถปรับความตึงของ
อืม อืมฮึ
tension ซี่ลวดข้างในได้
อ๋อข้างในมีซี่ลวดเหรออ๋อ
ใช่และอันนี้จะเป็นคาร์บอนมา cover ตรงขอบนะครับ แต่ว่า finishing ขอบดีมาก อันนี้จะได้เรื่องของความ aero แล้วก็ไหลๆอยู่นะ อันนี้จะเป็นรูเติมลม นี่เรามาแอบดูกัน
สติกเกอร์นี่เขาแถมมาให้แปะเหรอ่
ใช แปะ คือรู้ไหมครับว่าทำไมต้องแปะสติกเกอร์
อ่า ทำไม
เพราะว่าเนี่ยมันจะมีความนุ่มเห็นไหม
อ๋อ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 
ในความเร็วสูง ถ้าเราไม่ปิดอันนี้ลมเข้าไปในล้อ
กระพือ
อันเนี้ยกลายเป็นเหมือนอะไรนะ เวลารถ drag อ่ะกลางร่มอะไรอย่างนั้นเลย
อืมอืมอืม
มันจะหน่วงกว่าเดิม
อืม
แล้วที่สำคัญคือถ้าลมเข้าไปในความเร็วสูงๆมากๆอ่ะ
อืม
ขอบบวม
อืม
หลุด
อืม
ใช่ครับ อันนี้แหละครับ แล้วก็มันจะเป็นเสียงลม
อ๋ออ๋ออ๋อ็
ข้างใน ก คือปิดไว้ชึบสติกเกอร์ง่ายๆครับแต่ถ้า
ตกลงมันดีหรือไม่ดีเนี่ย
ดีสิ คือล้อมันดีมากเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ จริงอ่ะมันต้องปิดอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
ได้ทุกๆแบรนด์มีให้ปิด มี Xentis Xentis ไม่ต้องปิด
อ๋อ อ่า
เพราะ Xentis ลมเข้าในล้อไม่ได้ มันจะเป็นแผ่นตรงๆเรียบ
อ่า อ่าเออนี่อันเนี้ยอยากรู้อันเนี้ย
ๆ อันนี้เหรอโอ้โหนี่น้ำหนักนี่จะบอกให้สุดๆ
ซี่มันแปลกๆอ่ะ
เหมือนคนกล้ามใหญ่ๆแล้ว lean ๆซี่ลวดน้อย
คือไงน้ำหนักสุดๆนี่คืออะไรเบา
ๆ เบา
ทำไมซี่มันแปลกๆอ่ะ
ครับ อันนี้มันเป็นงาน handmade เหมือนกันนะ
อ่า
handmade ฝรั่งเศส อันเนี้ย Corima ก็คือ nature มันจะแบบเหมือนคนกล้ามใหญ่แข็งๆอ่ะ คือแบบเอาไม่ลงอ่ะงัดข้อเอาไม่ลงอ่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยคือ
อืม
ขี่แล้วจะรู้เลยมันแบบมันจะแข็งแข็งตุ๊ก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 แต่ว่าเร่งมาเลยด้วยซี่ลวดที่มีน้อยแล้วก็แข็งมากเลยนะ
อืม
เนี่ยเหมือนตะเกียบอันนี้เลยที่ไปเราไปร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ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 
แต่แข็งมากอันเนี้ย
อ๋ออ๋อ
คือรับน้ำหนักได้ประมาณแบบ100 โล120 โลก็ได้นะ
อ๋ออ๋อ
แต่ไม่เกิน120ความเรียงของคาร์บอนเนี่ยคือเขาจะใช้เป็นแผ่นเดียวกันหมดเลย
อืม
รอบวงดูลายแบบ แทบจะไม่หายจากกันเลยนะมันต่อกันทั้งวง
อ๋อ
แล้วมีล้อหน้าด้วยนะ ล้อหน้าก็เบ้าเนี่ยคือมันจะแบบ ดีไซน์มันจะแบบบิดๆนิดนึงอ่ะ
หนักเลยพอไม่มีเฟืองยิ่งเบาใหญ่เลยคันนี้
โอ้โหสุดเนี่ยมันจะดีไซน์แบบบิดๆนิดนึงอันนี้จะหันข้างหน้าเนี่ย
สุดยอด
สุด ตัวนี้เป็น Ceramic Speed ด้วยนะครับลื่นมาก
อืม
กดทีพุ่งเลยอ่ะ
อืม ราคา
อันนี้เหรอตอนนั้นออกใหม่ประมาณ160,000คู่เนี่ยแต่ว่าสวยจริงครับไม่แต่ว่าล้อเราอย่าไปดูที่ราคาดูที่คุณภาพแล้วก็การใช้งานของเรานะ
อ่าอ่า อ่า
ทุกสิ่งอย่างอาจจะดูมันมีทั้งถูกและแพงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาล้อดีๆใช้นะมันไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด
อ่า
high-end ที่สุดนะหรือว่ารอของนานที่สุดนะ
อืม อืม
จริงๆบางทีล้อที่แบบธรรมดาติดรถก็อาจจะเพียงพอต่อการใช้งานของเราเราดูว่าเราใช้ขนาดไหนเราจะไปขี่ gravel จะมาซื้อล้อนี้ใช้ก็ไม่ได้ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมเราจะไปขี่ racing จะเอาล้ออลูมิเนียมธรรมดามันก็อาจจะช้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นใน budget แล้วก็คุณภาพนะต้องไปด้วยกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ
อืม
ใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานจะดีที่สุดนะครับ
อืมอืม
นะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนล้อใหม่นะก็ สอบถามมาได้นะครับว่า รถพี่ขี่ตรงนี้ใช้ล้ออะไรดีใช้ยางเบอร์อะไรนะบางทีเรามา fitting กันที่ตัวยางเลยนะบางทีเอ้ยล้อก็ดีอยู่แล้วนะพี่เปลี่ยนแค่ยางไหมไป gravel หน่อย
อืม
ขรุขระนิดนึง
อืม
เดี๋ยวจะไป racing Skylane ขี่กับเพื่อน 4-5 คนวันนี้ AV 40 เปลี่ยนยางซิ่งหน่อยได้ไหม
อืม
อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นแค่ล้อเดียวแล้วเปลี่ยนยางก็แหละวันนี้ใครกำลังสงสัยเรื่องล้อเรื่องยางนะครับติดต่อที่เราได้นะ โทรมาพูดคุย chit chat ถามตอบกับเรานะครับที่ Trihub Thailand นะโทรมาหน้าร้านก็ได้ครับร้านเราหยุดแค่วันจันทร์นะครับทุกวันที่เปิดก็คือจะเปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็ขอฝากหน้าร้าน Trihub กรุงเทพกรีฑาซอย 16 นะครับเราบริการ service ประกอบจักรยานนะครับล้างทำความสะอาดนะครับหรือว่าจะมีปรับ set fitting นะหรือว่าจะใส่ของแต่งอะไรจุกจิกเล็กน้อยหรือว่าใครมีอะไรเจ๋งๆมาให้เราช่วยดูช่วยติดตั้งนะครับก็ติดต่อที่หน้าร้านได้นะครับ Trihub กรุงเทพกรีฑาซอย 16 นะครับหรือใครจะติดตามสาระอัปเดตกับเราทาง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube นะ YouTube Channel ของเราตอนนี้ก็จะเป็น Trihub Thailand นะครับหรือว่าจะติดต่อกับทาง LINE ของเรานะครับแต่อย่างที่บอกครับคิดแชทถามตอบตอบช้าให้โทรมานะครับเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมโก้ Trihub รถซิ่งลาไปก่อนสวัสดีครับไม่สงสัยอะไรแล้วใช่ไหม
พอแล้วครับ
ผมไปทำงานต่อนะครับ
เชิญครับงานเต็มเลยครับ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท ช้าอุดอาแต่ก็ made in Thailand